สวัสดีครับ EQ จากบ้านบล็อกเชนนะครับ วันนี้เราก็เดินทางกันมาในเกม Desperado ถึง 14 วันแล้วนะครับผมในปฏิทินนะ ถึงเวลาแล้วนะครับที่เรา login Daily นะครับ เราก็จะได้ซองฟรีนะครับ เป็นซอง Epic ที่มีโอกาสได้ Epic ถึง 3% และก็ได้ rare แน่นอน 94% นะครับ แต่ซองนี้ไม่สามารถที่จะ ขายได้นะครับ เพราะมันบล็อกไว้ ถึงบอกว่าสายฟรีนะครับ ถ้าเล่นบ่อยๆ พยายามเล่นนะครับ มันมีโอกาสที่เราจะสามารถสร้างรายได้ในเกมเกมนี้ได้นะครับผม แล้วก็เป็น ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็เป็น economic ละกันในการที่จะ ซื้อมาขายไปแล้วก็นำไปต่อยอดกับการเล่นเกมเกมนี้ต่อได้นะครับผมเดี๋ยวเราไปลุ้นกันเลยดีกว่า 3% จะได้ตัวอะไรบ้าง ปึ๊บ โอ้โห โอ้ยถ้า rare ขอ2ดาวได้ไหมเนี่ย ก็เป็นอันว่าได้ตัว rare ไปครับ ได้ตัวไหนมา ตัวนี้นะครับผมได้มา โชคดีได้2 skill และเป็น skill ออก turn แรกคาดว่า เฮ้ยดีเลยนะเนี่ย เดี๋ยวอาจจะต้องเปลี่ยนนะครับ ตัวนี้ลง เพราะยังไงมันก็ดีกว่าตัว common อยู่แล้วนะครับผม Attack 1,300 เลือด 3,600 นะครับ skill ออก turn เดียว และ skill นะครับ เพิ่ม 15% Attack กับ Defense เมื่อมีพันธมิตร 2 คนนะครับ ที่อยู่ใน nation เดียวกัน หมายความว่าผมต้องหาตัว เซนเวทนะครับ ทั้งหมดอีก 2 ตัวมาลงทีมนะครับ ถ้าใช้ตัว เลนอมอย่างเงี้ยไม่ได้นะครับ ต้องใช้ตัวเซนเวทอีก 2 ตัวมาลงทีมนะครับ ก็วิธีการดูอย่างที่ผมเคยสอนไปคลิปที่ผ่านมานะครับ กดที่ฟิลเตอร์แล้วก็ไปเลือกตรงเซนเวทนะครับ กด Confirm นี่คือหน้าตาตัวละครของเซนเวททั้ง 2 ตัวนะครับ ที่ผมจะต้องหามาลง อาจจะเป็นตัวประเภทเดียวกันแต่คนละอาวุธอย่าง Warrior นะครับ หรือว่าจะเป็นตัว SWAT ก็ได้นะครับนี่หรือจะเป็นนักธนูก็ได้ ผมต้องหา 2 ตัวนี้นะ มาลงทีมนะครับ ผมจึงจะได้ buff ที่สมบูรณ์แบบที่สุดของตัวละครตัวนี้นะครับผม หลังจากที่ผมผิดหวังนะครับ จากการเปิดซอง 14 วันนะครับ วันนี้นะครับก็ได้ฤกษ์ในการที่จะซื้อซองละกันนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเรามาเปิดให้เพื่อนๆดูนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ยังไม่ทราบเนาะเรามี quest Daily Weekly แล้วก็ quest Premium นะครับที่เพื่อนๆสามารถที่จะเอาซองมาแลกกันได้เนาะอย่างเช่นณวันนี้ Daily ใช่ไหมครับเอา Common 5 ตัวนะครับมาแลกเป็นซอง Basic Epic 1 ซอง ซึ่งจะมีโอกาสได้ rate ตามนี้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าเพื่อนๆโดนดวงดีนะครับ ก็สามารถจะมาแลกได้เนาะสามารถติดตามได้ใน Discord ก็ได้นะครับ เขาก็จะอัปเดตไวอยู่ แล้วก็เขาจะบอกทั้งหมดเลย หรือจะสามารถที่จะคลิกแบบนี้ก็ได้นะ อย่างเช่นไปที่ Premium ใช่ไหม แล้วกด next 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 ดูนะครับ ว่ามี rare ทั้งหมดกี่ตัวที่จะได้เนาะ แล้วก็จะได้ซอง Epic เท่าไหร่นะครับ ไอตัวนี้แหละที่ผมกำลังเล็งอยู่นะ ซึ่งเราจะได้แน่นอนแล้วนะครับ เป็นซองของ ถ้าเราส่งครบ final เนาะ เราจะได้แน่นอนแล้วนะครับ เป็นซอง epic แน่ๆ ซึ่ง rate อะค่อนข้างดีเลยนะครับ มีโอกาสได้ลุกนะครับนีโรนะครับผม แล้วก็ซาเลียนะครับผม 33% ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ว่าตัวนี้หน้าตาเป็นยังไงนะครับ ก็ให้เข้าไปที่ Agent นะครับ แล้วก็เลือกไปที่ Tier แล้วก็ไปที่ Epic ก็ได้นะครับ อย่างนี้เราก็คือตัวนี้นะครับ มูลค่าของมันอยู่ที่ 250 ผมตีว่า 150 น่าจะขายออกนะครับ นี่คือตัว Epic เนาะ แล้วก็ตัวลุกใช่ไหม ซาเลียม ซาเลียนะครับ ก็คือตัวนี้ เท่นะครับ ลุก ตัวนี้นะครับเป็นออก เลือดเยอะอยู่นะตอนที่ผมเห็นนะครับ โอเค นี่คือเป้าหมายของผมนะครับ ที่ผมจะซื้อซองแล้วก็หา rare เพื่อที่จะมาสะสม แล้วก็ให้ได้ตัว epic ชัวร์ๆสักหนึ่งตัวนะครับ quest premium นะครับจะอยู่กับเราจนจบเดือนเนาะส่วน quest ราย week ก็ week ละครั้งนะครับ daily ก็มีเปลี่ยนทุกวันนะครับ อันนี้อยู่ที่เพื่อนๆสะดวกเลยนะครับ ว่าจะแบบไหน เดี๋ยวผมขออนุญาตไปช็อปก่อนนะครับ rate ซอง rare ที่ดีนะปัจจุบันนะครับ ผมขอแนะนำแล้วกันไอ้ welcome rare นี่ถือว่าได้น้อยนะ แต่เดี๋ยวผมซื้อไปให้ด้วยนะครับ ว่ามันจะได้เท่าไหร่ละกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของ Avocado นะครับ กิลไฟ อินดี้นะครับ Ambassador ตัวนี้นะครับ rate เดียวกันก็คือมีโอกาสได้ rare นะครับ 15% ก็ถือว่ามากที่สุดแล้วในบรรดาซองนะปัจจุบันที่มีขายแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปจับจองซองก่อน เอาละครับผมหลังจากที่เราจับจ่ายใช้สอยไป นิดนึงนะครับผมแล้วก็มีกับของเก่าที่มีอยู่แล้วด้วยเนาะอันนี้ขอแก้ไขข้อมูลนิดนึงนะครับซองเก่าอย่างเบต้าเนาะมันจะค่อนข้างมี rate rare ที่ค่อนข้างดีกว่าก็คือ 20% นะครับก็คือตัวนี้นะครับมีโอกาสมากที่สุดถ้าเพื่อนๆจะดึงเนาะ ก็คือตอนนี้ราคา rate ต่ำสุดอยู่ที่ 6.9 แล้วนะครับผมดึงมาเพื่อที่จะมาดูว่า rate มันเท่าไหร่นะครับ ส่วนตัวอื่นนะครับอย่างตัวกิลไฟนะครับ 15% นะครับผม แล้วก็อย่างอะโวคาโด15 ส่วนอินดี้แพงเกินไปผมเลยไม่ได้ดึงเนาะ ตัวนี้นะครับ 30 Matic เลย แต่ผมคิดว่า rate มันน่าจะเป็น rate เดียวกัน rate rare เดียวกันนะครับ เพราะว่าเป็น rate ของซองกิลเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับ ว่าเราจะได้ตัว rare เท่าไหร่ สมดังใจหมายหรือเปล่า เดี๋ยวเปิดไปทีเดียวเลยแล้วกันนะครับ สำหรับซองสุดท้ายนะครับที่เราจะเปิดเรท epic 1% ฮ่าฮ่าไป โอเคเรียบร้อยนะครับไปลุยกันเลย โอ้โห common เขียวมาแต่ไกลเลย ฟ้า เอ้ยฟ้า โอ้โหไม่ใช่ครับ common อันนี้ก็ uncom นะครับ อ๋อนี่ซอง QFI uncom นะครับผม uncom อีกแล้วนะครับ คือมันทำสีฟ้ามาเว้ยไอเราก็เข้าใจว่า มันน่าจะเป็นตัวซองแรนะไม่ใช่นะ เฮ้ยแล โอ้โห แตกแล้วหนึ่งตัวนะครับเฮ้ย มันเปิดเป็นสีฟ้าเหมือนกันเลยนะระหว่างซอง common กับซอง rare เนี่ยอย่างเงี้ย แสงเดียวกันเลยนะ กวนตีนนะเนี่ย เฮ้ย โอ้โห rare 2ตัวแล้วเว้ย คุ้มแล้วครับ เหตุผลเพราะว่าเราซื้อมาซองละ4 Matic ถูกไหมครับ อย่างอะโวคาโดซื้อมา ตอนนี้ผมกวาดมาแล้ว4 3 3.4 3.2 อะไรผมกวาดหมดแล้ว ตอนนี้เป็น 4.5 นะครับ แล้วส่วนตัว rare ราคาเท่าไหร่ล่ะ ราคาตัว rare นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ ราคาต่ำสุดของตัว rare นะครับ อยู่ที่ 8 Matic นะครับผม ก็เปิดได้ทั้ง 2 ตัวนะครับ แล้วเราซื้อซองอะโวคาโดมาแค่ 10 ซองนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ซองกิลไฟ1ซอง ได้ rare มา 3 ตัวนี่ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ 15% ขออีกหลาย ๆ ตัวแล้วกันนะครับ เพื่อที่จะไปแลกตัว Epic เฮ้ย โอ้โห ได้อีกตัว เป็น3ตัว 3 ตัวเลยเหรอ เฮ้ย ดวงมาว่ะ งานนี้เดี๋ยวทำ2คลิปแล้วกัน เดี๋ยววันนี้ต้องเปิด แล้วนะครับ ต้องเปิดซอง ทองแล้ว เนี่ย ถ้ามันเป็นสีขาวแบบเนี้ย ไอเราก็เข้าใจใช่ไหม ว่ามันคือ common นะครับ อย่างเงี้ยเข้าใจได้นะครับ แต่เมื่อกี้เปิดซองของกิวอ่ะ มันเป็นสีแสงสีฟ้าเว้ย เราก็เลยเข้าใจว่าเราอ่ะได้ตัวแร อ่ะ อีกนิดนึงนะครับ ซองนี้จะเปิดได้ยากหน่อยนะครับ เพราะว่ามีโอกาสได้ rare แค่ 1% นะครับ ซอง welcome นะ ซองนี้นะ ซองตัวนี้นะครับ ตัว welcome ตัวนี้ก็ถือว่าแพงนะ เพราะว่า rate ได้ rare แค่ 1% นะครับ ถ้าเกิดให้ผมแนะนำเพื่อนๆที่อยากจะได้ตัว rare เนาะ ก็ควรที่จะซื้อพวก ซองนี้ beta ตัวนี้มีโอกาส 20% หรือว่าซองกิลนะครับ ความพิเศษของซองกิลเลยนะครับ ที่มันจะต่างกับตัว beta เพราะว่า beta ไอตัว ชาลิมามันจะเป็น0นะครับ แต่ซองกิลอะชาลิมามันจะมีโอกาสสุ่ม1ถึง7นะครับ อย่างเงี้ยได้ 7 เลยเห็นไหมครับ เนี่ยอย่างเงี้ยได้ 4 ชาลิมาได้ 7 7 นี้ก็คือเราสามารถเอาตัวนำเข้าไปในเกมแล้วก็ผสมออกมาได้7 ตัว โดยใช้ 7 7 มาผสมกัน นะครับเนี่ยมันจะต่างกันตรงนี้ เพราะฉะนั้นควรที่จะไปซื้อซองกิลดีกว่านะครับ พวกซองอะโวคาโดซองกิลหรือว่าซองอินดี้เนี่ยครับซองพวกเนี้ย มันมีโอกาสได้เนาะ ไปต่อ ยาวไป 12 ซองอะครับ ถ้าได้ rare สักตัวหนึ่งก็ดีนะ เอาจริงๆ เพราะว่าโอกาส drop มันยากมาก เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะเนี่ย พูดจริงเหรอเนี่ย โอกาส 1% น่ะเพื่อนๆ โอ้โห เฮ้ย ผมไม่มีตัวแรเลยเว้ย หนึ่งมีอ๋อมีอยู่ในทีมแต่อยู่ในเกมนะ แต่ข้างนอกไม่มีเลย 1 2 3 4 5 โอ้โห สุดอะ1 2 3 4โอ้โห มาเว้ย มาเว้ย ดวงมาเว้ย ไม่เดี๋ยวต้องมาแล้ว อีปีกต้องมาแล้ว รีเจน โอเค ซองสุดท้ายนะครับ โอกาสได้ epic 1% นะครับ จะได้หรือไม่นะครับ ลุ้นไปด้วยกันนะครับ เขียวมาแต่ไกลเลยครับผม ก็เป็น common ไปครับผม โอเค จบกันไปสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็คงเปิดต่อแล้วเดี๋ยวไว้คลิปหน้าเดี๋ยวเรามาลุ้นกันอีก 31 ซองแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ผลประกอบการถือว่า ยิ้มแล้วกันนะครับ เจ๋งมากเลยนะครับ ผมก็จะสะสมเนาะตอนนี้ได้มา 5 ตัวแล้วใช่ไหมผมก็จะสะสมต่อไปนะครับ ให้ได้อีก แค่เพียง 7 ตัวนะครับ อีก 7 ตัวผมก็จะแลกเป็นตัว Epic ได้ 1 ซองแล้วนะครับผม โอเค แล้วพบกันใหม่ครับ EQ จากบ้านบล็อกเชน คนบ้านๆก็ทำได้ ขอบคุณมากนะครับ